สวัสดีครับพบกับเฮียหนันสายตรงกันอีกแล้วครับวันนี้มาแบบคน ตื่นเมาฮะโอ้โหกำลังมันเลยนะครับ อย่าลืมครับทีเด็ดบอลวันนี้ครับบอลเต็งบอลเดี่ยววิเคราะห์บอลประจำวันที่ 20 นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีคุณหนูๆทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ทางธรรมแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็หลายวันติดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าศึกของพรีเมียร์ลีกนี้ ที่ต้องใส่ตื่นทำมาเลยนะครับเพราะว่าเป็นทีมรักของเฮียนันด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าปลงนะครับปลงดีกว่านะครับก็ยังรักอยู่แต่ก็จำเป็นต้อง วิเคราะห์ให้ดีนะครับช่วงนี้แมนยูก็ผีเข้าผีออกนะครับกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับเชลซีครับ เตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ แน่นอนครับเริ่มต้นกับราคาเปิดล่วงหน้าและราคาไหลตอนนี้ครับโอ้โหค่อนข้างที่จะ หลอนๆฮะราคาเปิดครับอยู่ที่ปปครับบางสำนักเปิดมาแล้วนะครับปปนะครับซึ่งเห็นนั้นก็ขอเดาคู่นี้แทบจะไม่ต้องมองเลยว่าอาจจะอยู่ที่ปปหรือเสมอเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าสูสีกันทั้งคู่ครับฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับทีมเหย้าหรือเจ้าบ้านครับก็อยู่ที่ประมาณ1ครับ 0.9 ถึง 1ทีมเยือนครับอยู่ที่ประมาณ 0.8 นะครับอย่างเชลซีนะครับซึ่งตอนนี้เชลซีราคาเปิดนะครับกับไหลมาอยู่ทางเชลซีเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนราคาไหลครับแน่นอนครับตอนนี้ยังไม่เปิดเลยถือว่าเป็นคู่ที่น่าตื่นเต้นเองก็เช่นกันนะครับแต่ราคาก็ยังอยู่ทาง เชลซีอย่างเห็นได้ชัดครับโอ้โห จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันต่อเลยครับ มาต้องบอกก่อนคู่ที่เฮียหนันสนใจก็จะต้องจัดหนักกันหน่อยให้ดูออกมาดีที่สุดนะครับมาเริ่มกันเลยครับกับโอ้โห กี่นัดที่ผ่านมาประมาณ13นัดที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะได้ครับ5นัดครับเชลซีชนะไป3นัดครับโอ้โหถือว่าสูสีกันจริงๆเลยกับคู่นี้นะครับซึ่ง ล่าสุดก็โอ้โห17ครับ17 2025ครับก็เชลซีชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เสมอเชลซีครับตอนปี 2024 ครับแล้วก็เชลซีชนะครับแล้วก็แมนยูชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอีกครับต้องบอกเลยว่า เป็นช่วงของตรงนี้นะฮะเป็นช่วงของปีก่อนนะครับปีก่อนนะครับแต่ปัจจุบันครับล่าสุดเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกเดียวกันครับก็ชนะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปในบ้านครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเขามาเยือนแล้วครับเขามาเยือนละนะครับว่าดูว่าแมนยูจะเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ ฟอร์มการเล่นล่าสุดครับของ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหในปี 2025 นะครับก็ชนะ แพ้แมนซิตี้ไป 3-0 นะครับแล้วก็ ชนะเบอร์ลี่ครับ3-2ครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะเฮียหนันจะพูดแต่เฉพาะศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เสมอกับฟูลแลมครับแล้วก็แพ้อาร์เซนอลมา 1-0 ครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้นะครับมาดูของทางเชลซีบ้างครับเป็นยังไงเชลซีกับฟอร์ม5นัดล่าสุดครับก็นี่ครับ ล่าสุดก็ไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดครับไปชนะฟูลแลม นะครับโอ้โหแล้วก็ถล่มเวสต์แฮมไป5-1เลยครับแล้วก็เสมอกับคริสตัลพาเลซครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มของทางเชลซีเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับเพราะว่า ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับมีแค่เสมอกับชนะเท่านั้นเองในตอนปี 2025 แบบนี้นะ ในปัจจุบันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีกนิดหน่อยครับ มาดูตัวผู้เล่นของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับก็กับแผนการเล่น 3-4-2-1 นะครับ กับแผนการเล่น 3-4-2-1 นะครับก็ถือว่า เหมือนเดิมครับไม่ได้แตกต่างอะไรแล้วนักเตะก็ตัวเดิมเกือบหมดเลยนะครับไม่มีใครที่น่าตื่นเต้นเลยแม้แต่คนเดียวนะครับเดียโลอะไรเงี้ยโอ้โหแต่ละอย่างแต่ก็อย่างที่บอกครับก็อาจจะ มีความมั่นใจมีกำลังใจที่ได้อยู่ในบ้านครับเพราะครั้งที่แล้ว โดนคาบ้านเลยนะครับ แต่นี่ก็คือผู้เล่นของทางเชลซีครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับกับ 4-2-3-1 ครับก็มีเดียเปียโลครับโอ้โหมีแต่ละตัวครับเนโต้นะครับเฟอร์นันเดสครับถือว่า จัดมาหนักกันจริงๆครับสำหรับของทาง เชลซีนะครับแต่ละตัวก็แน่นอนจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้างานกันหน่อยดีกว่าครับ และนี่ก็คือราคาหน้างานนั่นเองครับ และนี่ก็คือราคาหน้างานนั่นเองครับโอ้โหระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับเชลซีนะครับโอ้โห เปิดมาครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณราคาเสมอครับราคาเสมอนะครับ ระหว่างแมนยูกับเชลซีครับก็ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นน้ำแดงครับเป็นน้ำแดงนะครับส่วนเชลซีเป็นน้ำดำครับโอ้โหถูกเทมาทางเชลซีค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับแต่ถ้ามาดูใน rate ของราคาปปครับ อยู่ที่ 0.76 ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนเชลซีครับอยู่ที่ 0.92 ครับต้องบอกเลยถ้าเวลาเฮียหนันนะเจอน้ำสลับแบบนี้นะครับกับสูตรปปของเฮียหนันนะครับกับสูตรเสมอนะครับ ก็แนะนำครับให้ดูตรงตัวของทีม ที่เขาไม่ได้ต่อรองนะครับก็คือตัว 0.76 นี้นะครับน่าสนใจมากนะครับส่วนราคาเสมอครับน้ำแดงส่วนมากนะครับส่วนมากเลยนะครับที่ไม่เกิน 0.96 นะครับ 0.96 ส่วนมากแล้วเนี่ยราคาเนี้ยจะเป็นราคาของทีมที่มีโอกาส ชนะนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับฉะนั้นเฮียหนันขอไม่คิดมากครับนะครับขอเลือกไปทาง ทีมรักอีกสักครั้งกันครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหในราคาตัวนี้ครับถ้าเฮียหนันเลือกนะครับจะเลือกตัวนี้ครับนะครับน่าสนใจเพราะมีโอกาสที่จะเสมอแต่โอกาสชนะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ในบ้านเพราะกำลังใจค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกันนะครับโอเคครับวันนี้คงไม่ได้มีทีเด็ดเมืองนอกเช่นเดิมนะครับเพราะยังอยู่ในกลุ่มนะครับใครที่สนใจก็ @jj78 เข้ามาได้เลยนะครับ @jj78 ครับง่ายนิดเดียวนะครับ